แล้วยังไงต่อ มา สวย มารางวัลในกะมาแล้วหนึ่งก้อน โอ้โห สวยฮะแล้วหน้าแดงมาไหม เสียดายหน้าแดง กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เจอกับเฮียเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมวันนี้เรามากับเกม Mafia Ways 2 นะค่าย AMB Slot ของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมหากใครได้กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้พกทุนมา 1,000 บาทนะ ไม่เยอะนะ มาเล่นเกมตัวนี้ไม่รู้จะแจกหรือเปล่านะ เกมใหม่ของค่าย AMB มาเดี๋ยวไปลุยกันเลย 1,000 นะเบ็ด10ก่อนแล้วกัน ไป จะรุ่งหรือจะร่วง เกมนี้ เฮ้ย ยังไง มาไหมเอ่ย จะลงให้ก็ไม่ลงเลยโอ้ยจะหยุดไว้ทำไมล่ะลูกพี่เอ้ย ตายตาย พัดอย่างแรงนี่ <laughs> เดี๋ยวไม่เข้าเราซื้อเลยเนี่ย แม่เขาอยากเข้าเย็นซะเหลือเกินนะเกมนี้ ไหลยากมาก เดี๋ยวมาลองเทอร์โบกันบ้างนะ ไปลุย Perfect เอาหน่อย ยังไง อย่างเงียบ <laughs> อะไรกับเนี่ยโอ้โหเกม ไม่ไหลเลยว่ะ เต็มหน้าไป แม่จะลงก็ไม่ลงนะฟรีมาทำไม2ตัวนะ มา มา ยังไง ยังไง ไม่ยอมไหลไว้ มาทำไมละ2ตัว อ่ะ เดี๋ยวลองไปซื้อกันดีกว่า ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ มันลุ้นกัน ไหลนอกไม่ยอมจ่ายนะ ลองเสี่ยงดูสักนิด ดูซิมันจะแจกให้ไหม750แล้วยังไงต่อ มา สวย มารางวัลเมกะมาแล้ว1ก้อน โอ้โห สวยฮะแล้วหน้าแดงมาไหม เสียดายหน้าแดง โพแดงไม่ลงให้นะ ยังไง ยังไง โอ้โหไหลทิ้งไหลคว้าง ใจเย็นลูกพี่ ให้คืนทุนก่อน <laughs> แตกรอบเดียว เอ้ย ขาดทุนยับเลยฮะเกลือจัดๆ ไม่แจก โห เวลาเข้าฟรีไม่เข้าอย่างนี้บ้างวะนะ อ่ะใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้ก็ กินเกลือนะ พกมา1,000เหลือ500นะแต่เวลาเราหมดแล้วนะ <laughs> เอาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมกราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.